แล้วก็พวกมัสมั่น แล้วก็น้ำพริก เบิ่งแหม ราคา 30 บาท คือถูกแฮง อันนี้ก็จะเป็นกะเพราถาดเนาะ เบิ่งแหม เป็นถาดบักใหญ่ ราคา 49 บาท ทุกคนคิดเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นบะหมี่เนาะ ราคา 30 39 บาท เบิ่งแหม ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บญวน ราคา 29 บาทหนึ่ง <laughs> คือ amazing แฮงทุกคนอยู่นี่นะ นี่ทุกคน นี่คืออาหารในราคา 39 บาท พร้อมกับวิว โคตรลักชัวรี่เลยทุกคน
สบายดี สบายดีพี่น้อง ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และทางต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาว เชโน มื้อนี้ก็บ่ได้มากับน้องเมฆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮามากับแฟนพี่น้อง เห็นบ่แฟนเฮาเนาะทางข้าง น้องเมฆไปโรงเรียนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้สาวบุปผาก็อาการกำเริบอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยาเบิดเมื่อวานนี้พี่น้อง ยาเบิดตอนเช้าเนาะ ตอนแลงบ่ได้กินยาตอนเช้ามาเนาะ เจ็บแต่ตอนแลงพู้นแหละพี่น้อง แต่ตอนเช้ามาแฮงอาการแบบเจ็บแฮงกว่าเก่าเนาะ สาวบุปผาก็ยาเบิดแล้วก็อาการกำเริบพี่น้อง แต่ว่าก็บ่กำเริบแฮงส่ำตอนแรกเนาะ มันก็พอทนได้ อันนี้สาวบุปผาก็ได้กินข้าวลงไปเนาะ แล้วก็พอบรรเทา แล้วก็ได้มาอัดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ย้านพี่น้อง FC คิดฮอดคิดถึงเนาะ สาวบุปผาก็พอเฮ็ดได้ สาวบุปผาก็บืนเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ สู้ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดคลิปลง เดี๋ยวคลิปเฮาบ่ต่อเนื่อง เดี๋ยวยอดวิวเฮาก็จะตก เฮาก็จะแบบ ยอดวิวตก เฮาก็จะบ่มีรายได้อีกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องสู้ ถ้าพอเฮ็ดได้ก็แบบว่าสู้เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวบุปผาด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เด้อพี่น้องเนาะ เพื่อให้สาวบุปผาได้มีรายได้เพื่อมาປິ່นปัวตนเองเนาะ ซึ่งมื้อนี้เนาะ สาวบุปผาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้จะมาเฮ็ดคลิป reaction ในหัวข้อเรื่องบ่าวลาวอึ้งห้างหรูใจกลางกรุงเทพ ขายอาหารถูกมากจริงๆ หรือ ซึ่งคลิปนี้เนาะก็ได้มาจากช่องของ Let's Go with Blue เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเป็นคลิปของบ่าวลาวที่เพิ่นไปท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร ได้ไปกินข้าวในห้างหรูและมีราคาถูก แล้วก็บอกเลยว่านะพี่น้อง บอกเลยว่าวิวน่ะสวยแฮงเนาะ สาวบุปผาแอบไปดูคลิปมาแล้วพี่น้องเนาะ ก็แบบว่าเห็นแล้วก็แบบ โอ้โห พี่น้อง ประเทศไทยเพิ่นแบบคักขนาดนี้เลยบ่ แบบห้างหรู วิวดี แต่เป็นหยังแบบอาหารราคาถูกหั้นเนาะพี่น้อง เพิ่นเอากำไรมาแต่ไสเนาะ สาวบุปผาก็แอบคิดอยู่เนาะพี่น้อง แอบงงอยู่เนาะ เดี๋ยวเว้าหลายก็อย่าห่างเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากคลิปต้นฉบับเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเนาะ ช่อง Let's Go with Glue เนาะ เดี๋ยวสาวบุปผาจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้โพสต์เนาะ เดี๋ยวต่อไปเว้าหลายยายห่างพี่น้องเนาะ โอ้ย เจ็บท้องพี่น้อง ตอนต่อไปเอาเป็นว่าเฮาไปรับชมคลิปพร้อมๆ กันเลยเนาะ
กราบสบายดีทุกคน คลิปนี้เฮาก็ยังอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา สาวๆ สวยๆ สิฮอด 10 โมงแล้วเนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปกินข้าวอยู่สถานที่สถานที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ใจกลางเมือง แต่ว่าราคาน่ะโคตรจะถูกเลยเนาะ นั่นก็คือ Terminal 21 นั่นเองทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างดีเนาะทุกคน บ่ฮ้อน บ่แดด บ่หนาว ลมปล่อยๆ <laughs> ซึ่งตอนนี้เฮาก็อยู่ที่เพชรบุรีเนาะ เดี๋ยวเฮาจะพาทุกคนไปที่MRT หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินเนาะ เพื่อจะนำเฮาไปสู่ Terminal 21 เนาะ จากนี้ไป Terminal 21 ก็หนึ่งสถานีเนาะ ว้าว ซึ่งนี่เนาะ เดี๋ยวเฮาจะย่างไปลงทางบันไดเลื่อนเอา เพราะว่ามันค่อนข้างสะดวก คันย่างลงจุดนี้เนาะ เฮาจะได้ย่างลง ซึ่งมันหลายชั้น มันก็ค่อนข้างเมื่อย ซึ่งไปทางพุ้นก็จะเป็นบันไดเลื่อนเนาะทุกคน เฮาก็สิย่างไปเลย นี่บรรยากาศข้างใน เข้าไปข้างในนี่ก็จะเป็นห้างเนาะทุกคน โอ้ ซึ่งTerminal 21 เนาะ เพิ่นเปิดให้บริการ สามารถเข้าไปในห้างได้ประมาณ 10 โมง ตอนนี้ก็สิฮอด 10 โมงแล้ว เฮาก็สิฟ้าวไป เพราะว่าจุดที่เฮาสิไปกินข้าวเป็นจุดที่คนนิยมไปกิน และเขาก็จะนิยมไปนั่งในริมระเบียงเนาะ ซึ่งเฮาอยากจะไปนั่งจุดนั้น เพราะว่าเฮาอยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศทิวทัศน์ตอนกินข้าวแบบงามๆ เนาะทุกคน ซึ่งรู้สึกว่าข้อยไปก็หลายเทื่อแล้ว แต่ว่าบ่เคยไปถ่ายเอาจักเทื่อ เทื่อนี้ก็เลยสิไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งกันว่ามันสิงามส่ำใดเนาะ และก็อาหารโคตรถูกเลยทุกคน ถูกแบบ คือปกติเนาะ เฮาไปกินอยู่บ่อนอื่นหั้นนะ บ่อนแบบข้างทางบ่ หรือว่าบ่อนธรรมดาบ่ ก็ราคาก็ 40 50 ขึ้นไปแล้วอิหยังทุกคน แต่ว่าอยู่บ่อนนี้นะ ราคาแต่ละอย่างนะ ค่อนข้างถูกกว่าข้างนอกเนาะทุกคน อยากสิบอกว่า MRT เพชรบุรีก็ถือว่างามแฮงทุกคน เบิ่งทางเข้า นี่คือทางเข้า MRT ทุกคน คือแบบ โอ้โห Amazing แฮง นี่แหละทุกคน ประเทศไทย กรุงเทพมหานคร อิหยังก็งาม เบิ่ง เอาล่ะทุกคน
คือแบบอยู่ในหนังเลยนะ
ต่อไปเฮาก็สิย่างลงไปอีกชั้นหนึ่ง เพื่อสิไปซื้อตั๋วไปที่สุขุมวิทเนาะทุกคน โอเค ตอนนี้เฮาก็ถ่าซื้อตั๋วอยู่ <laughs> สุขุมวิทครับ
17 บาทค่ะ
17 บาท โอเค ได้เหรียญมาแล้ว
สู้ๆ เนาะพี่น้องเนาะ แสบท้องพี่น้อง
โอเคทุกคน ตอนนี้เฮาก็ย่างลงมาฮอดชั้นที่รถไฟใต้ดินแล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบิลบอร์ดเนาะ เฮาสามารถเบิ่งได้ว่ารถสิออกอีกจักนาที แล้วก็สามารถเบิ่งโมงได้ นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมง 7 นาที แล้วก็สายนี้ไปทางหลักสองเนาะ แล้วก็เหลืออีก 2 นาทีรถก็สิมาฮอด ก็จะมีป้ายโฆษณาแบบนี้เลยเนาะทุกคน ซึ่งรู้สึกว่าอิหยังก็สะดวกสบายเนาะอยู่กรุงเทพ ตอนนี้รถก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาจะถ่าให้เพิ่นออกมาเบิดก่อนเนาะ แล้วเฮาจั่งย่างเข้าไปเนาะทุกคน
เดี๋ยวไปเที่ยวนำเพิ่นเด้อพี่น้อง
โอเค เข้าไปกันเลย เข้ามาแต่ละเทื่อบ่เคยสิได้นั่งเนาะ เพราะว่าคนมันค่อนข้างหลายทุกคน ที่นั่งเต็มตลอด <laughs> บ่เป็นหยัง เฮาไปสถานีเดียวหนึ่ง ก็คือแป๊บเดียว ยืนแป๊บเดียวก็ฮอดสถานีที่เฮาจะลงแล้วเนาะ โอเค เบิ่งนี่บรรยากาศข้างใน กะอากาศค่อนข้างดีเนาะ บรรยากาศค่อนข้างเย็นข้างใน ขณะเดินทางเพิ่นก็สิมีโฆษณาให้เฮาเบิ่งตลอดทางเลยเนาะ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาฮอดสถานีที่เฮาสิลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สถานีสุขุมวิท
สถานีสุขุมวิท
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สุขุมวิท Station. Please mind the gap between train and platform.
โอเค ออกไปกันเลย โอเค เดี๋ยวเฮาสิหาบันไดเลื่อน เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาฮอดชั้นที่เฮาจะออกไปข้างนอกแล้ว เดี๋ยวเฮาก็จะเบิ่งเนาะ อันนี้ก็จะมีป้ายให้เนาะ คันสมมุติว่าคนบ่ฮู้หยังเพิ่นก็จะมีป้ายเขียนให้เลย คือมีซอยสุขุมวิท สถานีไฟฟ้า BTS แล้วก็สยามสมาคม อาคารเสริมมิตรเนาะ ซึ่งทางไป BTS ทางนี้เนาะ เพราะว่า Terminal 21 มันจะติดกันกับ BTS เลยเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาก็สิย่างออกทางนี้กันเลย โอเค ต้องเตรียมให้ดีเนาะ ก่อนเฮาจะย่างมาทางนี้ เฮาก็ต้องเตรียมเหรียญไว้เลย เพื่อบ่เป็นการเสียช้าเสียเวลาเนาะทุกคน เพราะว่าเฮาต้องได้หยอดเหรียญตัวนี้ลง เวลาเฮาสิออกเนาะ ถ้าเฮ็ดเหรียญเสียคือ <laughs> บ่สามารถออกได้เนาะ ต้องได้จ่ายเงินใหม่เนาะ นี่ทุกคนเบิ่ง ป้ายนี่คือเปลี่ยนใหม่ตลอดเนาะ ตอนข้อยมาช่วงนั้นก็จะเป็นป้ายอีกป้ายหนึ่ง แต่มันจะเปลี่ยนตลอดเนาะ เบิ่ง ค่อนข้างแบบ โอ้โห นี่แหละเนาะทุกคน ประเทศที่เขาเจริญแล้วก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวเฮาก็สิย่างไปเรื่อยๆเนาะ นี่ทุกคน รถไฟฟ้า สถานีรถไฟฟ้าอโศกไปทางขวา ตัวนี้ซอยสุขุมวิท 23 เฮาก็สิไปทางสถานีรถไฟฟ้าอโศกเนาะ เพราะว่าห้างมันอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าเนาะ โอเค เฮาก็สิไปกันเลย ทุกคนเบิ่ง คือเรียงราย <laughs> คือทุกบ่อนนะ มีแต่ป้ายนะ เอาละตอนนี้เราก็กำลังเริ่มออกจาก MRT หรือว่ารถไฟใต้ดิน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> กำลังผุดขึ้นมา คนก็หลายหลายเนาะทุกคน นี่แหละ คึกคื้นดี ม่วนดี ว้าว หวังว่าสิมีบ่อนให้เรานั่งเนาะ ติดริมระเบียงหั้นนะ เพราะว่าข้อยไปแต่ละเทื่อนั่นนะ ข้อยบ่ได้นั่งติดริมระเบียงเลย คนจะไปนั่งก่อนตลอด เพราะว่าเราไปบ่ทันเนาะ ยิ่งช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่ใกล้สิเที่ยงหั้นนะ คนเขาก็สิไปกินข้าวเที่ยงเนาะ คนมันก็เลยหลาย หวังว่าสิมีจักบ่อนหนึ่งที่เราได้ไปนั่งติดริมระเบียงเนาะ มื้อนี้บรรยากาศดีเนาะ บรรยากาศแจ่มใส บ่ค่อยร้อน บ่ร้อนแล้วก็บ่มีฝน ก็ถือว่าโอเค นี่แหละบรรยากาศแบบซี้แหละข้อยมักเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็เริ่มย่าง กำลังสิย่างเข้าไปใน Terminal 21 เนาะ เราก็สิย่างไปเรื่อยๆ นี่ทุกคนเบิ่ง อันนี้จะเป็น BTS อโศก ซึ่งคนนี่คือหลายตลอดเวลาเลย ตอนนี้เราก็ฮอดหน้าทางเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ Terminal 21 เนาะ หรือว่า Terminal 21 นั่นเอง <laughs> โอเค เราก็สิย่างเข้าไปข้างในกันเลยเนาะ โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็ใช้บันไดเลื่อนเพื่อขึ้นไปชั้น 3 เนาะ เบิ่งบรรยากาศ คนเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็น BTS เนาะ ชั้น BTS ชั้นไฟฟ้า ข้างนี้ก็จะเป็นข้างในเนาะ หรูหราหมาเห่า <laughs> จุดที่เราจะไปกินข้าวเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าฟู้ดคอร์ทเนาะ จะอยู่ชั้นที่ 5 เนาะทุกคน ซึ่งคันเราใช้บันไดเลื่อนตัวนี้ขึ้นไปแล้วก็เหลืออีกสองชั้นก็ฮอดชั้นที่ 5 แล้ว เราก็สิขึ้นไปอีกสองชั้น <laughs> ขึ้นไปเลยเนาะ เบิ่งนี่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ถ่ายจากมุมชั้น 3 <laughs> งามแฮง แต่ช่วงนี้ก็คือห้างหาก็เปิดเนาะทุกคน คนมันก็ยังบ่ทันค่อยมีหั้นนะ คันประมาณช่วงเที่ยงๆ นี่ ป๊าดโต คนนี่ลุมๆ ลามๆ กันมา จักมาแต่ไสบ่ฮู้ <laughs> โอเค ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเนาะทุกคน
หลายชั้นเลยเนาะ
นี่ ขึ้นไปชั้นที่ 5 เนาะทุกคน ซึ่งจุดที่เราจะไปกินข้าวนั้นเนาะทุกคน เราจะบ่สามารถจ่ายเป็นเงินสดได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องได้เอาเงินสดไปแลกบัตรเนาะทุกคน เพิ่นจะมีบัตรให้ เอาละเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็ต่อคิวเพื่อสิแลกบัตร นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นจุดแลกบัตรเด้อทุกคน เราจะแลกในราคา 100 100 ครับ โอเค ได้แล้วเนาะ บัตรก็สิหน้าตาประมาณนี้เนาะทุกคน ต่อไปเราก็สิเริ่มไปหาจุดที่เราจะนั่งเลย โอเค ข้อยหวังว่าสิมีบ่อนให้ข้อยนั่งอยู่ในริมระเบียงเนาะ <laughs> คันบ่มีนี่บ่ได้รีวิวบ่อนงามๆให้ทุกคนเบิ่งเลย เบิ่งทุกคน ห้างหาก็เปิด 20 นาที คือจุดติดริมระเบียงคือสิเต็มเบิดแล้ว ยังจุดหนึ่งเนาะ ข้อยคิดว่าคือสิบ่มีคนนั่งจุดนี้ จุดนี้ทุกคนก็คือสิเห็นมุมงามๆ นี่แหละทุกคน
สวย
คือจุดที่เราสินั่งกิน ต่อไปเราก็สิไปสั่งอาหารเลยเนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งจุดที่เราสิไปซื้ออาหารเนาะ มันก็ค่อนข้างมีหลายร้านเนาะ แต่ก็ราคาค่อนข้างถูก แต่ว่าเวลาข้อยมาจุดนี้ข้อยจะมักสั่งกินกับข้าวเนาะทุกคน แบบว่ากับข้าวที่แบบราดข้าวสามอย่างเอย สามอย่างบ่ สองอย่างบ่หั้นนะทุกคน นี่ทุกคน ภาพบรรยากาศ เบิ่งแหม อันนี้ก็จะเป็นยำวุ้นเส้นหมูสับ เบิ่งแหม ราคา 29 บาท 39 บาท เบิ่งแหม แต่ละอย่างอะ คือราคานี่ก็ถือว่าถูกเนาะทุกคน ถูกในระดับหนึ่ง นี่ก็คือจุดที่ข้อยมาสั่งตลอดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งหลายๆ ร้านก่อนเนาะ นี่ ซึ่งสำหรับไผที่แบบว่าคนอีสานคนลาวบ้านเฮาเนาะ ก็จะนิยมมากินมาซื้อร้านนี้ เดี๋ยวข้อยจะพาทุกคนมาเบิ่ง เพราะว่ามันจะเป็นร้านส้มตำตำบักหุ่งเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคน ซิ่งแซ่บ ราคาก็จะถูกเนาะทุกคน เบิ่ง ตำผลไม้ 35 บาท ตำปู 32 บาท ตำหมากม่วง เบิ่งแหม ตำไทย 34 บาท คือเป็นอิหยังที่ถูกแฮง แล้วก็พวกมัสมั่น แล้วก็น้ำพริก เบิ่งแหม ราคา 30 บาท คือถูกแฮง อันนี้ก็จะเป็นกะเพราถาดเนาะ เบิ่งแหม เป็นถาดบักใหญ่ ราคา 49 บาท ทุกคนคิดเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นบะหมี่เนาะ ราคา 30 39 บาท เบิ่งแหม ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บญวน ราคา 29 บาทหนึ่ง <laughs> คือ amazing แฮงทุกคนอยู่นี่นะ นี่ เดี๋ยวเฮาก็สิไปออเดอร์อาหารเฮาเลยเนาะ แล้วก็ไปกินข้าว เพราะว่าเฮาปะกระเป๋าเฮาไว้จุดใดจุดหนึ่ง บ่ฮู้ว่ามีคนลักไปเลยหรือบ่ <laughs> เบิ่งอาหารคือแบบแต่ละอย่างคือมีแต่แบบแนวเป็นตากินนะทุกคน โอเค แนวกินเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน ต่อไปเฮาก็สิกลับไปบ่อนนั่งเฮาเลย เบิ่งทุกคน ราคา 39 บาท โอ้โห amazing พร้อมกับวิวอันสวยงามนะ เบิ่งแหม ว้าว โอเค เบิ่งทุกคน มาแป๊บเดียวนะ คือคนเต็มแล้วอะ เบิ่งแหม โอเค ดีนะที่เฮาจองโต๊ะไว้เนาะ เฮาก็สิมานั่งจุดที่เฮาจองกันไว้กันเลยเนาะทุกคน ทุกคนนี่คืออาหารในราคา 39 บาท พร้อมกับวิว โคตรลักชัวรี่เลยทุกคน <laughs> คือแบบบ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิมีสถานที่แบบนี้อยู่ในกรุงเทพมหานครน่ะนะทุกคน วิวนี่แล้วก็อาหารราคานี่ คือแบบ
งามแฮงพี่น้องเนาะ
โคตรจะแฮปปี้เลยเนาะทุกคน เบิ่งทุกคน เดี๋ยวเราจะลองซิมคำแรกกันเลย
ขออภัยพี่น้องเนาะ
เอาแล้วเนาะทุกคน หลังจากใช้เงินไปหมด 39 บาท ต่อไปเราก็สิไปหาซื้อน้ำ เราสิไปหาซื้อน้ำมากินเนาะทุกคน ไปเลยเบิ่ง <laughs> ตอนนี้ก็คนเริ่มแบบ โอ้โห หลายแฮง มีทั้งคนต่างชาติและก็คนไทยเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นคนต่างชาติ ข้อยว่าส่วนมากมากินอยู่นี่นะ โอเค เดี๋ยวเราสิไปหาจุดที่เพิ่นขายน้ำกันเนาะ เดี๋ยวเราจะมากินน้ำปั่นผลไม้เอาเนาะมื้อนี้เนาะ โอเค เบิ่ง ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำข้อยคือเก่าหั้นแหละทุกคน คนก็ค่อนข้างหลายเบิ่ง เรียงคิวประมาณสี่ห้าคนผู้เพื่อสิได้กิน แต่ก็ราคาก็ถือว่าโอเคเนาะ เบิ่ง นี่ มะนาวปั่น 20 บาท มะพร้าวปั่น 25 บาท ฝรั่งปั่น 25 บาท กล้วยปั่น 25 บาท ผลไม้รวม 39 บาททุกคน ราคาคือถูกแฮง ต่อไปก็ฮอดที่เราสั่งแล้วเนาะ มีน้ำมะพร้าวปั่นไหมครับ เอาหนึ่ง โอเค เมนูที่เราสั่งไปนั่นก็คือน้ำมะพร้าวปั่นเนาะ แล้วเราก็สิรอคิวถ่าเอาเลย <laughs> ได้แล้วเนาะทุกคน น้ำมะพร้าวปั่นในราคา 25 บาทเนาะทุกคน แซ่บแซ่บ สดชื่นแฮงเนาะทุกคน โอเค ต่อไปเราก็คือสิกลับบ้าน <laughs> ต่อไปเราก็คือสิกลับไปพักอยู่ห้องแล้วเนาะทุกคน คลิปนี้ก็คือสิจบเพียงแต่เท่านี้เนาะ คันอยากให้เราไปไสอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เด้อ เดี๋ยวเราจะไปเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแต่เท่านี้เนาะทุกคน บ๊ายบาย
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ถือว่าสาวบุปผาสู้ชีวิตมากๆเลยเนาะ เพราะว่าเจ็บท้องพี่น้อง เอ้อ บ่แม่นเจ็บท้องเนาะ แสบท้อง ขออภัยที่ตอนแรกๆเราก็ได้กินข้าวไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราแสบท้องแล้วเราก็ต้องได้กินข้าวลงไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ เบิดพิษยาแล้วก็เจ็บอีกพี่น้อง สาวบุปผาคือเป็นจั่งซั้นเนาะ คลิปนี้ก็ถือว่าม่วนหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้พาเราไปเที่ยวห้างเนาะ ห้าง ร้านอาหารพี่น้องที่มีราคาถูก แล้วก็อาหารหลากหลาย เป็นตาแซ่บ แล้วก็แถมวิวดีมากๆเลยเนาะ ได้ชมวิวแบบวิวสวยๆของกรุงเทพมหานครนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าคักหลายสำหรับคลิปนี้เนาะ เจ็บท้องแฮงพี่น้องเอ้ย แสบท้อง บ่แม่นเจ็บพี่น้อง แสบเนาะ มันแสบ มันเป็นอาการแสบ จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะที่รับชมแต่ต้นจนจบคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเด้อ สาวบุปผาสิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง และขอกล่าวคำว่า สบายดี